โอ้บักผูน้อยตัวนี้มางามแต่พี่น้องเนาะผูน้อยงามงาม ปาดสายประกวด อุ้ยสมางามเถอะ สมางาม เปิดเจ้าบาทครับนี่ เปิดไว้เท่าไหร่55มันคืองามแต่สายใดฮึ เพชรลำโขงบุ้ยควายงาม18 เดือนเพชรลำโขงสุดยอดควายวันนี้พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องเนาะสูง104ได้ปะ ได้เนาะ บวกลบ บวกลบพี่น้องเพิ่นบ่ได้วัดแต่ว่างามต้นโตช่วงโตงามครับเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์เพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้เท่าใดกันละฮึ55,000เด้อพี่น้องเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลผ้าพีผ้าน้องมาเบิงตลาดโล่งพี่น้องโล่งครับวันนี้ตลาดไม่มีพี่น้องควายละควายขาดตลาดพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงควายช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องเนาะ เลี้ยงควายสวัสดีครับหมานแล้วบ่ โอ้หมานอยู่ว่าซั่นได้กินน้ำแข็งละหมานอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องนี่เพิ่นกำลังต่อรองควายบ่ใครหลายได้ขายกันดีพี่น้องเนาะอ่ะราคาควายกำลังมาไล่แล้วจังได พ่อผู้ดี
ได้แล้วเจ็ดหาไปพอ
75
เจ็ดหาจะซื้อ
75ซื่อๆ
ราคาห้อง
แม่สาวล่ะ
แม่สาว13,000
13ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่7,500
15,000
17,500
17,500 15,000 7,500โอเค3ตัวของพ่อผู้ดีเพิ่นพี่น้องเนาะ
กำลังมาบ่พอ
ของพ่อผู้ดีกำลังมาอ่ะนี่คือควายพ่อผู้ดีเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิไปหาพ่อแตะเพิ่นเนี่ยพ่อแตะเพิ่นกำลังมานี่อยู่เพิ่นกำลังขายควายอยู่บันซาพื้อเฮา ราคาควายมักอยู่บ่ลูก มักบ่ <laughs> มักอยู่โอเค นี่ควายพ่อผู้ดี 7,000 13 17เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเนาะมาพ่อแตะ พ่อแตะจูงพ่อแตะจูงไว้จักตัว
ผมลุงแต่มาถาม
นี่
ครับ
จูงไว้จักตัว
ยังสองตัวเท่านี้ละ
ยังสองตัวตัวนี้เพิ่นกำลังต่อบ่
ตัวนี้บ่
ตัวนี้เท่าไหร่
17,000
17,000
ตัวนั้น13,000
13,000โอ้ควายพอแต่ควายถูกเนาะ
ค่อยถูกขายแล้วเบิดละม่วนนั่น
พอแต่ควายถูกซุ่มแพงๆขายแล้วเพิ่นว่าได้กำไรบักเป็นหมื่นละมื้อนี้พอแต่
บ่ได้หยังได้น้อยๆได้พันกว่าบาท
โอ้ยอีนี้พอ
แล้ว
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเลย
086
086
257 8413
257 8413
แต่ค่อยน้อย
พอแตะควายหน่อยควายถือควายหน่อยควายงามสะพื้อตะการพืชผลบุราชธานีโตละ ถึกๆพี่น้องเนาะนี่คือควาย แม่แยกลูกทั้งสองตัวของพอแตะเพิ่นพี่น้องราคา10กว่าพี่น้องเนาะหมื่นกว่า นะ นี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องมันมาเด้อครับเด้อขอบคุณเลยล่ะ
ครับ
หมื่นเท่าไรกันนี่
13,000
13,500
17,000
17,000พี่น้องเนาะสองตัวอยากซื้อๆต่อรองเอาโอเค ถ้าต่อใส่กันกับ30,000แล้วพี่น้องเนาะต่อรองกันเอาอ่ะงานต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกับชุดนี้เบอร์โทรพอแตะเลยชุดนี้ของพอบุดี 7,500 17 13,500โอเค อ่ะมันหมานเด้อพอพอดีเด้อ ของเฮาจักบาทนี่ตู้เฮานี่
17,500ครับ
17,500แม่สาวตู้กาบินงามๆพี่น้องเนาะ17,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ17,500แม่สาวหน่อย อ่ะ
เรียบร้อยจบจังเสียกัน
มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ฮะ
เบอร์โทร
ทีมงานเสียเบี้ย
โอ้เสียเวทเสียเวทเสียพ่อแต่ก็ได้เอาพ่อแต่ก็ได้เอาเบอร์โทรอีกทีนึงพ่อแต่
086
อ่ะ
257 8413 พญาแต่ค่อยหน่อยโคตรโอบอุอ
พ่อใหญ่แตะ <laughs> ควายถือควายงาม10
ครับร้อยเอ็ดเฮาตลาดหมาน
โอเค10 10เท่าไหร่ล่ะ17,500เด้อพี่น้องตู้ตัวนี้อ้าวขอบคุณหลายๆหมันครับผม ฝ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะมึงหันนี้พอเสียนั่นเพิ่นเอาเข่าห่มเด้อพี่น้องเนาะ เสียเอ หมานแล้วบ่เสียเมื่อบ่ โอ้ไปเขาโอ้ได้ขายแล้วเสียเอได้ขายแล้วพูดอ่ะพี่น้องของเสียนั่นเพิ่น โอ้เพิ่นได้ขายกันแล้วพูดอ่ะเพิ่นเอาเขาห่มแล้วของพ่อนันเพิ่นอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะเมืองบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวสิไปหาควายงามสั้นสอดขันสุดท้ายพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ ควายเข้าตลาดบ่หลายเด้อพี่น้องเนาะต้องยอมรับว่าควายเริ่มจะหมดจริงพี่น้องเนาะเริ่มจะหมดจริง หายากแล้วควายเหมือนนี้พี่น้องเนาะเริ่มหายากแล้ว ได้ขายหลายแล้วบ่ลูกมื้อนี้ ได้ขายอยู่บ่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองอยู่เนาะโอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ควายเพิ่นพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองอ่ะทางต่อพี่น้องเนาะมาทางพี่น้องเนาะปาดไปเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะเห็นผู้ใหญ่เพิ่นตัวนึง ควายจังซี่พี่น้องเนาะ เฮาเปิดไว้จักบาทตัวนี้
คู่นี้ว่า28
พี่น้อง2ตัว 28,000 มองเอาเลยเพิ่นว่าผู้ใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ผู้ใหญ่ตัวนี้บักทึกเผือกหนึ่งดำหนึ่ง28มองเอาเลยเพิ่นว่าบ่ต้องต่อกันเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเนาะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังพี่น้องเนาะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาให้มันอ้วนพี่น้องเนาะอันนี้สายขุนสายขุนสายเนื้อโดยตรงพี่น้องเนาะ28มาจากไสครับ
สวงครับ
เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098 ครับ
098
379
379
8925
8925พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้2ตัว28ซื้อใส่กันเอามองว่าเลยเพิ่นว่าบ่ต้องต่อกันอีก มองแล้วเลยเพิ่นว่าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อมันมานครับผมเผือกหนึงได้พี่น้องดำหนึ่ง อันนี้คือสายกำไรเด้อพี่น้องเป็นหยังคือว่ากำไรเพราะมันจ่อย เอาไปอ้วนอีกคันซื้อข้วยอ้วนไปมันต่อยอดบ่ได้เนาะมันต่อยอดอันนี้ต่อยอดได้พี่น้องเนาะ
คุณได้เลยครับ
คุณได้เลย <laughs> โอเคของเฮาจักบาท
ตัวเดียวก็ได้ขึ้นแล้ว ตัวนี้แม่ลูกครับ 22,000ครับแม่ลูกแม่
โอ้ อุ้ย 2ตัวพี่น้อง 22,000 แม่ลูกแต่เขาเพิ่นก็ได้แล้วตัว <laughs> เขาเพิ่น แม่ลูก
แม่ลูกแม่ครับ
ลูกสาวพร้อมอุ้ยลูกสาวพร้อมพี่น้องอุ้ยลูกเพิ่นพี่น้อง 22,000 2ตัว2หัวใจบ่ทันท้องตัว
ยังครับ
ยังอยู่เนาะ
ท่านทองครับ
เอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังแล้วให้ท้องอีก2ตัวได้พี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
089
089
048
048
3397
3397 22แม่ลูกลูกสาวงามจากเมืองสวงเพิ่น22พี่น้องอ่ะมันหมานขอบคุณหลายๆขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆหมานเพิ่นจูงใส่กันพี่น้องโอ้มาเพิ่นว่ามื้อนี้ โอเคบ่เบิดว่าซั่นเอามาเบิ่งควายใหญ่ควายงามเพิ่นขออนุญาตครับผมปาดมาเบิ่งควายผู้ใหญ่เพิ่นสูงได้อยู่105เนาะหากว่าหาบวกเลยพี่น้องเนาะใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นปื๊ด เฮาเปิดไว้จังได
ห้อง75,000ครับ
75เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นควายใหญ่เลยพี่น้องปาดพี่น้อง สุดยอดพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์อาจจะเป็นผสมสายต่างมากเพราะว่าดำมืดได้พี่น้องเนาะโตปลาคอข้อปลาเข็งใหญ่กำลังห่อนอยู่จักหน่อยเพิ่นสิเอาไปเขาห่มจักหน่อยไปเขาห่มเด้อเพิ่นกำลังห่อน75ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ 083
ย่างกระบี่กันนะ083 290
290 1193
1193บุ้ยสุดยอดเลยเอาอีกทบทวนเลย
083 290 1193 ครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพื่อใดเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันบักใหญ่ดิพี่น้องใหญ่ดิพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะเขาโฮมลูกเขาโฮม ไปเบิ่งพอพันแม่พันบาทนี้เบิ่งพอพันแล้วมาเบิ่งแม่พัน ขออนุญาตครับ ของเฮาเปิดจังไดครับนี่
49,000แม่ลูก
แม่ลูก49แม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่เลยพี่น้อง49เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูก ท้องพร้อมเด้พี่น้องท้องแล้ว7 เดือนนี่แม่ลูกเพิ่นก็บ่น้อยเด้พี่น้องอุ้ยลูกบ่น้อยเด้นี่เนาะลูกตัวเมียไม่น้อยเด้พี่น้องเนาะบ่น้อยเด้แม่กระท้อง2ตัว3หัวใจ49เพิ่นเปิดไว้บุ้ยราคานี้น่าต่อรองน่าสนใจมากต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
082
082 73 66 479แม่ลูกลูกแม่แม่ท้อง49เนาะเพิ่นเปิดไว้โอ้น่าสนพี่น้องน่าต่อรองแม่อ่างดีดีพี่น้องเนาะสูงได้อยู่104เกือบ147ได้เนาะประมาณร้อยโดยประมาณเลยมันสูงพี่น้องเนาะโครงสร้างสวยเลยขอพูดหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งควายงามอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งควายงามอ่ะ ควายบ่หลายพี่น้องเนาะควายไม่เยอะ ไปเบิ่งควายงามทางผุนอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ขออนุญาตย่างจักน้อยพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำย่างไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตย่างไปนำ มื้อนี้ควายบ่หลาย ควายไม่เยอะควายไม่เยอะพี่น้องเนาะ โอ้บักผูน้อยตัวนี้มางามสิพี่น้องเนาะผูน้อยงามงาม ปาดสายประกวด อุ้ยสมางามเถอะ สมางาม เปิดจักบาทครับนี่ เปิดไว้เท่าไหร่
ห้อง55,000ครับ
55มันคืองามแต่สายใดฮึ
เพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงบุ้ยควายงาม18 เดือนเพชรลำโขงสุดยอดควายวันนี้พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องเนาะสูง104ได้ปะ ได้เนาะ บวกลบ บวกลบพี่น้องเพิ่นบ่ได้วัดแต่ว่างามต้นโตช่วงโตงามครับเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์เพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้เท่าใดกันละฮึ55,000เด้อพี่น้องเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
092
092
720
720
0794
0794พี่น้องผู้ใดสนใจพอขอกพอขายพอพันอนาคตอันนี้ว่าท่านถึง2 ปีหรอกเนาะ
วันถึง 18 เดือนครับ
ปีกว่าๆพี่น้อง18 เดือนเพิ่นว่าพี่น้องอู้ยปีเคิง ใหญ่งามรุ่นฟันน้ำนมเอาไปประกวดได้สายประกวดได้เลยพี่น้องเนาะสายประกวดได้เลยสวยมากถ่ายเพิ่น สุดยอดเลยเพชรลำโขงสายเพิ่นพี่น้องอุ้ยงามอีหลีเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะเอาทางนี้ย้อนแสงจักน้อยพี่น้องเนาะ สวยสวยสวยสุดยอดพ่อพันธุ์อนาคตห้อยเอกว่าจังไดงามบ่
งามครับผมงามครับ
งามเนาะ
ครับ
ห้อยเอกว่างามการันตีความงามจากห้อยเอก
ครับงามครับอาจารย์ครับ
งามมากเลย
ครับผม
ห้อยเอกมื้อนี้ได้จักบาทเดียวนี่
บ่หมานครับอาจารย์บ่หมาน
บ่หมาเด้อท่านห้อยเอก
มึงมันยังเลยครับมือนี้
มื้อนี้บ่มีหยังเลยโอ้ยโอเคโอเคอ่ะมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานตัวนี้ผู้ใดสนใจอยากไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์สุดยอดของเพิ่นอ่ะ ควายงามชุดพี่น้องเนาะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาออกเลาะออกชมควายงามเพิ่นขออนุญาตครับ เปิดจังไดครับ หมื่นกับ 7,000ตัวนั้นเด้ลูก 15,000 22,000โอ้ยต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะงามต้นโตดีได้เลยพี่น้องตัวนั้น22,000 17,000เนาะ มีแต่งามของเพิ่นพี่น้องเนาะเข้าแต่งให้ใหม่พร้อมเรียบร้อยหัวตะไซเข้าให้พี่น้องเนาะต้นโตดี17เพิ่นมาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องยาวอาลาดนี่พี่น้องควายเงาควายยาวเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นผู้น้อยทั้งสองตัวเป็นควายเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะงามๆเพิ่นมานํกันบ่นี่แม่สาวเท่าใดบาดนี่ แม่สาวเท่าใด23เนาะ23,000ตัวนี้23,000ถ่ายเพิ่นเต็มครับพี่น้องเนาะเต็มถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่ง23,000ตัวนี้พี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณ130บวกพี่น้องเนาะ23,000ต้นโตยาวอาลาดพี่น้องเนาะ23,000ตัวผู้22,000อีกตัวนึงนี่17พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นให้โอกาสเพิ่นต่อรองกัน เนาะ23อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
065 ครับ
065
117
117
4825
4825ควายงามเพิ่นพี่น้องเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเอาไปต่อยอด23เพิ่นเปิดไว้17 22 3ตัวเนาะลูกเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง ชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ